สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับช่องเด็กใต้ยุคไม้หัวใจเกษตรนะครับผม ก็วันนี้เราอยู่กันใต้ต้นชมพูนะครับ เป็นชมพูพันธุ์ทับทิมจันทร์นะครับ นี่วันนี้เราก็มาเก็บผลผลิตกันนะครับผมนี่แค่ว่าปลูกไว้เล่นๆประมาณหนึ่งต้นนะครับเนี่ยศัตรูพืช ศัตรูพืชตัวร้ายของชมพูทับทิมจันทร์นั้นก็คือแมลงวันทองนะครับ อันนี้ผมได้ห่อไว้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็มา เก็บผลผลิตแล้วนะครับ เนี่ยแกะถุงแล้ว ผมจะเก็บในระยะนี้นะครับเพื่อที่จะพาไปวายให้มันข้ามคืน หนึ่งคืนนะครับ แล้วพรุ่งนี้ก็ จะทยอย ออกสู่ตลาดนะครับนะ เพราะว่าคุณแม่ผม อ่าเขาเป็นแม่ค้าเองนะครับได้ขายขายเองดีกว่านะครับ ชมพูทับทิมจันทร์นี้เราจะปลูกแบบปลอดสารพิษนะครับ อ่าไม่ใช้ยาฆ่าแมลงนะครับ ใช้วิธีการโหนะครับ ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงแล้วก็ ใช้เป็นระบบอินทรีย์หมดเลยนะครับ นี่แต่ถึงถามว่าทำไมถึง ทำยังไงถึงไงออกลูกดอกนะครับ ชมพูทับทิมจันทร์เนี่ยไม่ใช่ชมพูทับทิมจันทร์ ชมพูตุกชมพูเนี่ยครับ อ่าก็เป็นไม้ประเภทที่ว่าชอบน้ำนะครับนะเป็นประเภทที่ว่าชอบความชื้น เพราะฉะนั้นถ้าว่าเราจะปลูกชมพูทับทิมจันทร์ให้ลูกดอกแล้วก็มี อ่าผลผลิตผลผลิตตลอดนะครับ เช่นนี้ครับรุ่นนี้คือรุ่นแรกแต่ผมจะ เก็บนะครับนะรุ่นนี้รุ่นนี้คือรุ่นแรกแต่ผมจะเก็บพาไปขายนะครับ แล้วก็รุ่นที่สองก็ตามมาเนี่ยครับ เขาจะมีดอกให้เราเรื่อยๆนะครับ มีดอกให้เราเรื่อยๆนะครับชมพูทับทิมจันทร์ เนี่ยครับ ถ้าว่าใครที่ว่าอยากมีรายได้เสริมเลือปลูกเอาไว้ อ่าเพื่อไว้รับประทานสัก สองสามต้นสองสามต้นก็กินไม่หมดครับผม นี่ของผม ปลูกไว้สองต้นเก่าไม่ทันเลยครับนัวกับตุ้งตังกองไตคูน คือแกะแล้วแกะทุ่งแหละตอนนี้ นูเป็นอีกตอนหนึ่งนะครับแต่ผมไม่ได้โอ้เลยแต่ นี่คือล้นเต็มเลยกับใต้โคนนะครับ อันนี้รู้สึกว่าน่าจะเป็นพันธุ์ซีรุง ไม่น่าจะเป็นทับทิมจันทร์นะครับพอดีว่าเสือ เสือ อ่า เสือ พันธุ์มาด้วยกัน แต่ว่าคือ ได้มาไม่เหมือนกันนะครับเสือทับทิมจันทร์เหมือนกันนี่คือ ตัวร้ายเลยครับ นี่เห็นไหมยังครับ นั่นคือแมลงวันทองเนี่ยคือศัตรูพืชตัวร้ายเลยของชมพูนะครับ นี่ นี่เลยครับ ไอตัวนี้คือตัวรายเลยครับที่ว่ามาไข่ มาเจาะแล้วถึงกับไข่นอนเอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องลายไปนะครับนะ นี่ไม่เผื่อกับเราเก็บผลผลิตแล้วไม่มีปัญหาแต่ว่าคือเดี๋ยวผมค่อยมาทำคลิปอีกที่นึงนะครับระยะการโฮว่าสมควรที่จะโฮในระยะไหนนะครับ คือนี่มาแนะนำพืชแต่นาปลูกอีกชนิดนึงให้เพื่อนๆได้ปลูกกันนะครับติดไว้ในสวนนะครับนะเพื่อที่จะมีรายได้เสริมเล็กๆหน่อยๆถึงกะ อาจจะไม่มากนะครับแต่ว่าก็กิโลละหกสิบเลยนะครับนะ ชมพู่ทับทิมจันทร์ นี่ผมก็ได้มีการถ้าว่า กิ่งไหนที่ว่ามันคิดว่ายืนลงไปใน เนี่ยครับของผมปลูกข้างรองคู่น้ำนะครับที่มันได้มีลูกดอก ได้มีผลดอกพอเลยนะครับ เพราะว่ามันอยู่ติดน้ำครับ เราสมควรหาพื้นเทปลูกให้ดีนะครับชมพู่ทับทิมจันทร์นี่คือนี่ลุนลุนไม้กำลังจะออกมาละ ออกมาเรื่อยๆเลยครับผม เวลาเรามีขี้ยาขี้ไรนะครับที่อยู่ในคู่ปะเนี่ยขี้เล่น เราก็ตักออกมาไว้ในใต้โคนนะครับใต้ต้นชมพู่ ก็ก็จะได้เป็นปุ๋ยนะครับนะชมพู่เราก็จะได้เป็นลูกดอก สำหรับกิ่งไหนที่เราคิดว่าจะตัดแต่งนะครับนี่ทั้งหมดมันยืนลงไปในคู่เกินไปนะครับกิ่งนี้ผมก็แต่งตอนกิ่ง ตอนเพื่อที่จะพาไปขยายพันธุ์นะครับเพราะว่าเราได้พันธุ์เตแล้วเราก็เราก็ต้องต้องเอากิ่งตอนจากตอนนั้นเลยครับเพื่อที่จะไปขยายพันธุ์ต่อมันจะได้ไม่ไกลนะครับ นี่ผมจะตอนกิ่งหมดเลยนะครับ ถึงต่อไปผมจะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับผมจะไม่มาห่อปันนี้แหละครับ ถ้าว่าห่อปันนี้แหละเนี่ยขยะมันก็ผ่านนะครับนะ มันก็ทำให้โลกของเรามีขยะเพิ่มขึ้นนะครับ ต่อไปผมจะใช้ตาข่ายสีฟ้ามาคลุม แต่ว่าก่อนที่ว่าเราจะใช้ตาข่ายสีฟ้านั้น เรามาเก็บ ผลผลิตของเขาไปขายก่อนนะครับ แล้วก็ให้มีรายได้ก่อนนะครับคือของผมเนี่ยคือถ้าว่า อาจจะทำอะไรนะครับต้องมีรายได้จากผลผลิตนั้นก่อนเพื่อที่จะเอาไปเป็นต้นทุน เพื่อที่จะไปต่อยอดในวันข้างหน้าต่อไปนะครับ ไม่ใช่ว่าเอาจากทุนจากตรงอื่นแล้วถึงจะมาลงไว้ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเก็บจากผลผลิตของเขาเพื่อที่จะไปขายแล้วก็ มา ซื้อตาข่ายนะครับเพื่อที่จะมาป้องกันแมลงให้กับตัวเขาเองนะครับนะ เออนู่แหละมามาแล้วนู้ เนี่ยครับแมงวันทองน่ากลัวมาก วันนี้เราจะมาเก็บผลผลิตเก็บผลผลิตกันเลยครับผมเนี่ยระยะนี้เก็บได้แล้วนะครับ พอฉะนั้น ท่านผู้ใดที่ว่าต้องการปลูกชมพู่ทับทิมจันทร์ก็ แนะนำเลยนะครับให้ปลูกแก่ๆน้ำนะครับ ปลูกข้างๆน้ำข้างๆคู่ข้างๆอ่าที่มีน้ำแหล่งน้ำนะครับก็จะมีผลผลิตตลอดทั้งปีนะครับ โอเคครับผมผมก็ตัวไปเก็บ ชมพูก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้แมงวันทองเริ่มจะบุกเข้ามาแล้วนะครับเพราะว่าผม อ่าแกะถุงเลย ไปเลยครับผมฝากติดตามช่องเด็กใต้ยุคใหม่หัวใจเกษตรด้วยนะครับ อ่าฝากพืชตัวนี้ไว้ให้เพื่อนๆพิจารณาด้วย จะได้นำไปปลูกกันนะครับ ไปเลยครับสวัสดีครับ